อุณหภูมิร่างกายเท่าไหร่ถึงเรียกว่ามีไข้ คลิปนี้มีคำตอบค่ะ ข้อมูลทางการแพทย์ระบุว่าจริงๆแล้วอุณหภูมิร่างกายของคนเราปกติแล้วจะไม่คงที่ตลอดเวลา แต่จะมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยในแต่ละช่วงของวัน และอาจขึ้นอยู่กับปัจจัยที่ต่างกันไป เช่น เพศ อายุ และพฤติกรรมการกินค่ะ และในช่วงนี้ที่ไข้หวัดใหญ่และโควิด สิบเก้า กำลังระบาด เราสามารถคัดกรองตัวเองและประเมินตัวเองเบื้องต้น ด้วยการวัดไข้ด้วยตัวเองค่ะ ร่างกายปกติของคนเราอุณหภูมิจะอยู่ที่ สามสิบห้าจุดสี่ ถึง สามสิบเจ็ดจุดสี่ องศาเซลเซียสค่ะ ไข้ต่ำอุณหภูมิจะอยู่ที่ สามสิบเจ็ดจุดห้า ถึง สามสิบแปดจุดสี่ องศาเซลเซียส ส่วนไข้สูงนั้นอุณหภูมิจะอยู่ที่ สามสิบแปดจุดห้า ถึง สามสิบเก้าจุดสี่ องศาเซลเซียส ถ้าไข้สูงมากอุณหภูมิจะมากกว่า สี่สิบ องศาเซลเซียสขึ้นไปค่ะทุกคน อย่าลืมวัดไข้และลองสังเกตตัวเองนะคะว่าถ้าอุณหภูมิมากกว่า สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสขึ้นไป และมีอาการไข้เจ็บคอไอมีน้ำมูกหายใจเหนื่อยหอบ ควรรีบไปพบแพทย์และตรวจวินิจฉัยอย่างละเอียด เพื่อรับการรักษาอย่างทันท่วงที ด้วยรักจากใจพยาบาลผักบุ้งค่ะ